ผมจำได้ว่าต้องมายืนตรงนี้นะ
อืม
อ๋อนี่ไงใช่จริงด้วยโอเคเราพลาดเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
โอ
โอ้เคงั้นรอใครมีเลขมั้งนี้ไม่มีเลขกันเลยของเราเป็นดอกไม้ไง
อืม มันมันวอวอ
ผมหนึ่งหกสาม
ไม่คือชุดเราอะตอนนี้เป็นเป็น skin ปกติ
ของมึงเป็น skin ที่อะไรไม่รู้ดิเฮียเฮียตัว
ใช่
โอ้
อัศวิน
โยงสวินลติการ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันทำ
ตัวอะไรอะ
ตี
อะไรอ่ะ
ตัวอะไร
ตีเยอร์หรือการ
อ๋อไอสัตว์กูกดไปปุ๊บกูจะได้ อ๋อกลายเป็นการ์ดถ้าสมมติเรากด
อ๋อไม่ต้องกดไม่ต้องกด
มีโอกาสห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็นไอ้นั่น
อ๋อ
เป็นการ์ด
โอ
ก็คือ้ไปยืนยิงคนอื่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูบอกแค่
มาแล้ว
เฮ้ย
กูยืนไกลๆดีกว่า
เฮ้ย เริ่มเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้ยินเสียงอ่ะไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง
ไม่ใช่
ผลักได้ด้วยนะพี่
อย่า
ยืนเนี่ยห่างๆเลยดีกว่า
เลย
โอ้ย
เฮียซึมิดา
อ่ะ
เฮียซึมิดา
ไม่กูหันอยู่ กูกดชิปล็อกแล้วกูหันไปได้เลย
เสื่อมอีกด้านเฮ้ย
โอ้ my god
เออหันได้จริงด้วย
เฮียซึมิดา
ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วมันไม่มีการดมันไม่มีการดมันมันมันจะนับด้วยเหรอ
มึงจะเยี่ยวเหนียวแล้ว เฮ้ย นับครับ
โอ้ โอ้
การ์ดมันเป็นแค่ว่ายิงเฉยๆป่ะ
โอ้ มีดา
อีกนิดเดียวแล้วอีกนิดเดียวแล้ว
เอ้ยเอ้ย
มันไม่มีการดยิงแล้วทีนี้เราจะโดนยิงได้ไงได้เล่นเลยน้องวิวลองเดินดูดิน้อง
ง่ายว่ะ
แล้วผมผมก็ไม่ได้เล่นนะแต่
อ๋อโอเคโอเค
<laughs>
โคตรแย่
มันต่อยได้ด้วยเหรอ
มันพุทได้ เนี่ยจับเฟรมยกไง
โอ้
เฮ้ยเราชนะแล้วพี่
โอ้
Yeah, it seems that to be player
เฮ้ย
เฮ้ยแกะน้ำตาลใช่ใช่
ที่เอาลิเลียเปล่า
นี่พี่
น่ากลัวอยู่นะ
อ้าว
แล้วก็เอาเข็ม
อะไรอ่ะคุณ
ทำไงอ่ะ
เอาเข็มจี่เข้าไปที่ร่องอ่ะพี่แล้วก็ลาก
มันจะมีรอยแตกนะถ้าสมมติเราพลาดอ่ะไอ้เหี้ยมีแค่สี่สิบวิเองอ่ะ
อีอีเลยใช่ไหม
มีแค่สี่สิบวิเอง
พอเราผ่านเราก็เราก็ไป
ไอ้สัตว์
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แกล้งเพื่อนได้ เรามาแกล้งเพื่อนได้คนเป็ดอ่ะ
โอ้ย
มันจะมองไม่เห็น
มึงได้รูปอะไรกันเนี่ยทำไมมึงเร็วจังวะ
บังพี่บัง
เย้ไอ้สัตว์กูได้รูป
เฮ้ยผ่านได้ไงอุตส่าห์บัง
มึงพวกมึงได้รูปลมเหมือนกันปะ
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้รูปสามเหลี่ยม
เฟรมโยนเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้กูได้รูปล่มไอ้สัตว์
สองดาวที่ตาแล้วใช่ไหม
ได้เวลาพักผ่อนแล้วเขาบอกว่าได้เวลาพักผ่อน
เย
<laughs> พักผ่อนที่ไม่ใช่พักผ่อนอ่ะไอ้เหี้ยเอาหมอนมาปิดปากแล้วก็ทุบทุบตีอะเดี๋ยวเปล่า
้
เออ
กูดไนท์สวิตดีฝันดีครับ
กู กูยังไม่ได้ดูเลยกูยังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยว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 
อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs>
เวลาพักเหรอเวลาพักหรือเวลาต่อยอ่ะไอ้เหี้ยอย่าเข้ามาใกล้กู
มี มีคนมีอาวุธหรือเปล่า
อ๋อไม้เบสบอลไอ้เหี้ย
นี่
มึงตายซะไอ้สัตว์
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้
อยู่ไหน
ยโอ้
อยู่
ย
ทำอะไรอ่ะ
ไหน
นี่
มานี่
ทำอะไรกันอ่ะ
นี่
มานี่ไอ้บิว
มานี่มาดิ
มานี่ มานี่ไอ้สัตว์มานี่มาดิไอ้เหี้ย
มาดิ มาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
ทำไม
มาดิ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 ไอ้สัตว์มาดิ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 
มาดิ มาดิ มาดิมาดิ
โอ้
มาดิ
โอ้
มาดิ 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 มาดิ
ผมขออยู่อย่างเป็นสันติสุข
ไอ้
แต่กูตายไปแล้วนะตอนนี้
ไอ้เหี้ยไม่เห็น ไม่เห็นเอ้าไม่เห็นชื่อกูนี่หว่า
เฟลเฟล
อุ้ย
มันสามารถไปดูคนอื่นได้
เว้ย
เนอะ
ด้วยหรือเปล่า
เฟลแตกแล้ว
ใช่
ผมจะเอาหนึ่งร้อยล้านวอน
ไม่นะ กูตายหมดแล้วน้อง
อ้าวทำไมผมต้องมาเล่นเกมนี้อีกอะ
อ้าวสวยดิ
เกมเหยียบกระจกอะพี่
อ่าเรียบร้อย
พี่เห็นผมไหม
นะ
เรียนเรียน
ผมจะเดินทางสายกลาง
เห็นเห็นเห็น มันได้อ่ะ
เรียบร้อย
<laughs>
เดินทางสายกลางเดินมาเลยก็ล่วงเลย
ไปปลดออก
แต่ถ้าเราอยู่ด้านนอกอะไม่เข้าไปด้านในมันก็ไม่นะไม่เข้าไปเล่นนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่นะอยู่ข้างนอกก่อน
นอน
เดี๋ยวมันก็ต้องรอพวกนี้เล่นเสร็จอีกอะบิวออกไป
อ๋อใช่ใช่ออกก็ได้
โอเคงั้นบิวสุ่มเซิร์ฟไปเดี๋ยวเราก็จะตามเซิร์ฟบิวไป บิวเข้ายัง
ยังไม่น่าแล้ว
โดนไม้ไปบอลในบิวเก็บเรียบเลยเมื่อกี้สามคน
เฮ้ยนี่ไงเราเจออ้าวนั่นซิมอน
พี่
เดี๋ยวชิบหายแล้ว
ไหนวะ มันอยู่ไหนวะกูหามึงไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเจอน้องบิวแล้ว
กูเจอแล้วกูเจอแล้วมามากูเจอน้องบิวแล้ว
<laughs> อุ้ย กาดมันยิงได้แล้วพี่
ไปไปไป
อุ้ย
เฮ้ย ผมผลักมันแล้วทำไมมันไม่โดน
เหี้ยกูอยากอยากผลักไอ้นายอย่างไร กูวิ่งเจ้าหลังไอ้นายอยู่
ไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
รอผมด้วย
เฮ้ยว้าว
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
โอ้โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเอ้ยน้องบิวไปดูใต้กระโปรงกันดีกว่าไหม
กูพูดที่อะไรพูด
มา
โอเคโอเค
ดาว
โอ้ได้รูปล่มด้วยโคตรแย่เลย
อุ้ย
โอ้ได้วงกลมง่ายๆครับอี
ไม่เอารูปลมได้ไหม
เสร็จแล้วผ่านแล้ว
อุ้ย
เรียบร้อยผ่านแล้วครับเสร็จแล้วเฟรมเสร็จไหม
อุ้ยอุ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
รูปลมน่ากลัวจังเลยนะ ต่อไปต้องทุบหัวกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เราเราเราเล่นตีเดียวดีกว่าเดี๋ยวเฮียน้องบิวทุบกูระเบิดเลย นี่ไงนี่ไง
หาน้องวิวก่อน
ไอ้นี่ด่านฆ่ากันแล้วไป
นี่นี่นี่
น้องวิวแล้ว
พี่เดี๋ยวผมปกป้อง
เออ
โอ้รอดรอดรอด
เฟรมอยู่ไหน
นี่อ่ะด่านเหยียบกระจกพี่เดินทางสายกลาง
เออนี่ไงเปล่าชาลาตี้
รักพ่อหลวง
อุ้ย
ไปแล้วมีคนไปแล้วไปเลย
หนึ่งหนึ่งนาทีพี่
บ่าวมึงต้องมึงต้องโชว์แล้วบ่าว
กูต้องโชว์ใช่ไหม
ใช่พี่
เออไปเลยบ่าว
วิชาตัวเบา
ไอ้ไอ้
<laughs>
โอ้ย
ไอ้บ่าว
โอ้ย
วิชาตัวเบา
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยกูไปแล้วอุ้ยยากูไอ้สัส
อุ้ย
เป็นไงอ่ะ ยิงสเปาไม่ได้ต้องสเปค
เอ้ามีคนตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่ผ่านมาเร็วจังวะ
มันต้องโปรแน่
แล้วน้องบิวสู้ๆน้องบิวเฟรมสู้ๆเฟรม ดูเฟรมบางๆไม่เป็นไรเฟรมไม่เป็นไร
โอ้ยเสียวหลังเสียวขา
ๆแผ่นนี้แผ่นไหนเนี่ย
เออเป็นซ้ายเป็นซ้าย
แผ่นซ้ายอะพี่
ไปเลยไปเลยเปิดเลย
อึด โอเคโอ้ยรอดรอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรอดเฉย เป็นซ้ายแบบได้แรงไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอดสี่ว่ะ
เฮ้ยเฉยเฮ้ยนายเราตายหมดแล้วอ่ะเหลือเฟรมกับน้องบิว
ไอ้เรารอด
เมื่อกี้มันแผ่นขวานะพี่
เฮ้ยเอาเป็นวาย
ใช่ คลิกครับพี่ นี่ไง auto click
ปวดเย่น้อง
คนน้อย
สิบ
บิว
สิบ millisecond ด้วยวิว
คนน้อย คนน้อยกว่าไม่ยอม
สองสองเท่ากันไหมอ่ะ
จริงเหรอพี่
สองสองเท่ากันอ่าใช่เนี่ยเฟรมยังอยู่เลยเฟรมยังอยู่
เอา ไม่เป็นไรพี่ผมชนะละ
โคตรเย่เลยแล้วเพื่อนไม่ช่วยเฟรมคลิกเลยเหรอ
เจ็บนิ้ว เจ็บนิ้ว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  เจ็บนิ้วเจ็บนิ้ว friend my friend
เล่นด้วยครับเล่นด้วย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เออ เอาตกไปแล้วเลยอ้าวแพ้แล้ว
อุ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ไม่นะ
ไม่ผม
กาดแม่งก็รอยิงเลย
ไม่นะเฟรม
ผมผมไม่ได้ใช้เมื่อกี้ผมหยอกเล่น
โคตรแย่เลยน้องวิว
แหละ
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
กูยืนนิ่งก่อนเลยเหี้ย
อันแน่ เฮ้ยยี่นี่
ไอ้ชะนี่
ชุดเหมือนไอ้พัดเลยตัวนี้ด้านหน้า
ไอ้พัดแอบมาเล่นเปล่า
<laughs> ตายกูแน่ป๋อง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ไอ้เหี้ยนั้นมันจะมามามาพุทธกูแล้วก็มันก็โดนยิงตายไป
เอ
ไอ้เหี้ยเฟร
เลยเว้ย
้ย
มอยู่ที่หนึ่งเลยดีกว่าเฟรม
เอ
เออเฟรมเก่งมาก
๊
มันจะมีไอ้เหี้ยผู้หญิงตัวหนึ่งอ่ะมันมันจะมาเอากูเว้ยแต่ก็มันโดนยิงเข้าไปไม่ได้ละมึงไอ้สัตว์แกล้งคนอื่นไง
เหี้ยนี่รีบๆเดินไปดิ
เฮ้ยโชคสแลมเออ
อุ้ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อ๋อ
บินไวบินไว
เออ
โอ้โหบา
เฟรมที่หนึ่งเลยเฟรม
โอ้ยแย่แล้ว
ต่อบินได้
เฮลิคอปเตอร์
เอาใครโดนยิงอ่ะเอออ๋อยังยังนึกว่าน้องวิวโดนยิงเหรอ
รอดรอด
โอ้ไอ้เหี้ยรูป
โอ้ย
โอ้ลูก
ดาวไอ้เหี้ย
เหี้ยล่มไอ้สัตว์
ผมก็ล่ม
โอ้ยเหี้ยอย่างเหี้ยเลย
กูได้รูปดาว
เดี๋ยวละ
ไม่นะ ผมผมลงไปลดจำนวนประชากร
เฮ้ยน้องเบล
เราจะได้ได้เงินกันไวๆ
ไม่นะ เฮ้ยบ่าวยังอยู่ที่เดิม
กระทืบ
ซี พี อาร์
ตามศพ
ที่ จะทื่อไอ้บ่าวแม่ง
ปั๊มหัวใจ
จอยเหมือนเดิมเลยเฟรมจอยที่เซิร์ฟน้องวิวอ่ะที่เซิร์ฟภาษาวากาดา
สองกันได้
วอกระดาษ forever
เดิมเลยนะ
มึงกับกูไม่น่าถึงแล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเบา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 อย่าบังกูเบา
สัตว์วาย
เฮ้ยทำไมสองคนนั้นมาไวจังวะ <laughs> กูว่ากูเดินมาก่อนนะเมื่อกี้
มึงมา
ไอ้บิวเอ้ยเดี๋ยวไม่ทัน
เอ้า เอ้า ไอหมา
เรียบร้อยหมาแล้ว
ไอหมา หมา
หมาแล้วหนึ่งบงบงบง
ใคร ใครโดนใครโดนเมื่อกี้ใครโดน
ใครอ่ะมึงดูดิ
กูไอ้ ไอ้ก็
ไอไอบิวเหรอไอนี่
ไอ้เฮียแม่งบิวสัตว์
บิวที่อะไรพี่หลงไง
ไอนี่ใครอ่ะอ๋อไอปอง
ไม่ ผลักกูไอ้เออ
เอาสองเหรอ
ไอ
เฮ้ยผมได้เป็นผู้คุม
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายอะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ผมจะยิงพี่บ่าว
อ่า
อย่า
อย่าผลักมันให้ผมจะผลักมันให้
เฮ้ยมันมันโดนมันโดน
โอ๊ยทำไมโดนตี
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันล้มมันล้มอ่ากูตาย
นี่ผมผลักแล้วผมผลักแล้ว พี่ ผมผลักมันให้อีก
เอ้ยไอไอตัวนั้นมันตายไปแล้วของประกอบอ่ะ
สวยพี่
เฮ้ยยาวอ่ะเฮ้ยโดยโด
เอาเอาจะละตีจะได้ว่ะไอ้สัส
บาจาราตีอ่ะเฮ้ยขอบคุณนะมาครับ